ต้องทำเองเป็นหมดสอนเพิ่นพ่อเพิ่นสอนดีอยู่เด้อพี่น้องหลังคนอันมันมีสิขอเปิดประเด็นอันนี้ในเด้อค่ะพี่น้องมีคนอัน คอมเมนต์เข้ามาหลายเดี๋ยวนะเก่าเขียนก่อนให้ขอมามิเว้าเรื่องอันโทรศัพท์น้องอายหน่อยนะคะหลายคนบอกว่าเออ ทำไมอ่ะให้หลานพกโทรศัพท์ไปโรงเรียน เออทำไมหลานติดโทรศัพท์มากจังเลยโน่นนี่นั่นหลายหลายคนคอมเมนต์เนาะมามิก็อยากจะบอกตรงนี้เลยนะคะมันเป็น มันเป็นการเรียนใหม่นะคะบางครั้งเป็นการเรียนนอกโรงเรียนนะคะพี่น้องทั้งคณะครูอาจารย์นี่คือ แทบทุกชั้นเลยนะคะแทบทุกชั้นเลยให้นักเรียนสามารถพกโทรศัพท์ไปได้บางครั้งครูครูส่งส่งการบ้านส่งการบ้าน มาทางอ่า มาทางแชทก็มีในกลุ่มของนักเรียนในแต่ละห้องในแต่ละชั้นนะคะพี่น้องเด้อบ่ได้ปล่อยปละเลยเลยว่าเออหลานติดเกมติดโทรศัพท์บ่แม่นขนาดนั้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งทางครูเขาก็ให้ให้เรียนเป็นเวลาเวลานะคะพี่น้องบางครั้งทำไมต้องพกโทรศัพท์ไปโรงเรียนเออพี่น้องหลายคนอยากเข้าใจหนึ่งก็คือการโทรติดต่อมาเพราะน้องอายเป็นเด็กที่ทั้งเรียนและทำงานด้วยนะคะ เออเรียนหลานเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยนะพี่น้องมันก็เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มันก็เลยมีการพกโทรศัพท์ไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้ผิดกฎของโรงเรียนนะคะเพื่อนๆก็พกไปเช่นเดียวกันเด้อพี่น้องอืมบางครั้งมีงานด่วนงานเร่งอย่างสิก็ได้ติดต่อหลานได้นะคะก็ได้ติดต่อหลานได้ ขาดเหลืออะไรโน่นนี่นั่นก็จะได้เอินหากันได้พี่น้องเด้ออันนี้ในส่วนของ การพกโทรศัพท์หรือการ เล่นโทรศัพท์ของหลานที่พี่น้องเห็นนะคะบ่ได้ว่าเออ ติดเกมโน่นนี่นั่นเด้อพี่น้องนะคะใช้ในการเรียนและการติดต่อทางบ้านแต่เล่นเป็นเวลาใช้เป็นเวลาเหมือนที่ คือทุกอย่างมันมีกฎของโรงเรียนของห้องของครูประจำชั้นในแต่ละท่านอยู่ค่ะเนาะอยากอธิบายเข้าใจ บางคนติมาเยอะเลยติดเกมน่ะเล่นเกมปิดโทรศัพท์โน่นติดโทรศัพท์มากนะอะไรเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าท่านที่เคยทักมาถามเพราะว่าคือมันเป็นมันไม่มีรูปภาพที่ชัดเจนมันมีก็ก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นไผนะคะแต่ก็หลายท่านอยู่ณตรงนี้มันมีก็ไลฟ์สดก็ถือโอกาสพูดคุยและอธิบายในเรื่องนี้นะคะการอธิบายให้ฟังตรงนี้นะคะว่าในการพกโทรศัพท์ไปที่โรงเรียนหนึ่งนะคะคือ ใช้ในการเรียนบางบางวิชาเนี่ยบางวิชาเนี่ยบางคาบก็ครูอาจจะส่งงานครูส่งงานในโทรศัพท์ในกลุ่มของนักเรียนในแต่ละห้องนะคะแล้วก็สอง ติดต่อทางบ้านนะคะบางที บางทีก็เลิกเรียนก่อนเวลาอย่างวันนี้สอบเสร็จแล้วตอนเที่ยงตอนบ่ายทักมาบอกว่าสอบเสร็จแล้วผ่านทุกเรื่องผ่านทุกอย่างบ่ายสองครึ่งอาจารย์ก็ปล่อยแต่ว่ามามีซ้อมรำอยู่บนเวทีก็เลยพี่ลีโอได้ไปรับนะคะวันนี้พี่ลีโอไปรับเนาะนะคะแล้วก็อันที่สามเวลาว่างปั๊บ เด็กน้อยคนนี้จะเปิดเพลงฟังเลยค่ะในสมองคือพัฒนาไปเรื่อยทั้งการเรียนและการทำงานนะคะการร้องเพลงนั่นแหละค่ะการทำงานของเขาเขาก็เอาเวลาว่างมาฟังเพลง อ่า ในฟังเพลงบางครั้ง หลายท่านหลายคนเฮาบ่ได้มีเวลามาสอนหลานดูตลอดเวลานะคะสิ่งที่เขาสิ่งบางทีเพลงติดกระแสเนี่ยเรายังไม่รู้แต่หลานรู้ก่อนอะไรเงี้ยแต่หลานเพิ่นก็เข้าไปฟังเหมือนเพลงนะบิวเหมือนเหมือนเพลงพี่เพลงอะไรเงี้ยเพิ่นก็ฟังแล้วเพิ่นก็ร้องได้นะคะเพิ่นก็ร้องได้หลายคนบอกทำไมฉลาดจังทำไมจำเพลงได้ดีกะนั้นล่ะค่ะเขาก็ใช้โทรศัพท์โซเชียลนั่นแหละค่ะเปิดฟังเพลงในเวลาว่างนะคะหลังจากกลับมาแล้วเขาก็จะหิวข้าวก็ให้ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดนักเรียนอาบน้ำแล้วก็ค่อยขึ้นมาห้องหมอมีอันนี้เราจะไม่โทรตามหรือไม่เรียกให้เขาได้ ได้เป็นส่วนตัวเขาในการเลิกออกจากโรงเรียนถ้าหลานอยากมาหลานสิทักมาเองมามีอยู่ห้องไหมคะหนูจะขึ้นไปหามามีซ้อมเพลงกันอันนี้คือหลานก็จะมาหานะคะแล้วก็ซ้อมเพลงแล้วมามีก็จะมีอ่า อ่าลำโพงหน่อยก็ได้ใส่ลำโพงตัวนี้แหละค่ะตัวสีขาว นะคะที่ที่แต่ก่อนก็เป็นพี่หมูหยองซ้อมแต่พี่หมูหยองก็โอเคขึ้นแล้วเพราะพี่หมูหยองอายุสิบเก้าแล้วโตแล้วนะคะพี่หมูหยองก็ดูแลตัวเองได้ตอนนี้ก็อยู่ข้างล่างแต่ก็นอนกับมามีเหมือนเดิมแล้วก็ดูแลเหมือนเดิมแต่ช่วงนี้ไม่ไม่ไม่ได้ไลกับพี่หมูหยองบ่อยเพราะพี่หมูหยองโตแล้วพี่หมูหยองก็มีเพื่อนนะคะพี่หมูหยองก็มีเพื่อนเขาก็ลงไปเล่นกับเพื่อนด้วยจะให้เขามาติดมามีแบบเป็นตัวติดกันกับมามีหยอกล้อเป็นเด็กกันก็ไม่ใช่นะคะส่วนอีหลาอาอายถ้ามาเห็นอยู่ด้วยกันบ่อยเราเล่นกันไงมามี ทดแทนความสุขให้หลานนะคะเป็นอะไรที่ ก็ได้ที่หลานหลานมีความสุขแต่ไม่ใช่ว่าตามใจมันก็มีกฎและกติกาในการแต่งหน้าเนี่ยทำไมมันไม่ให้หลานแต่งหน้านู่นนั่นเป็นการฝึกเข้าไปในตัวนะคะที่สำคัญที่สุดนั่นคือโทรศัพท์ที่พกไปก็คือหนึ่งเป็นการ ฟังเพลงซ้อมเพลงซ้อมกลอนรำของหลาน นะคะใน ในเวลาว่างนะคะ